นะคะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศการรอรับนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
กับคุณพิรณิตพรหมมาผู้สื่อข่าวของ NBT Ubon ซึ่งเพิ่นได้ไปรอรับแล้วนะครับอยู่ที่พื้นที่จังหวัดยโสธรครับสวัสดีครับน้องพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่กุ้งพี่โอครับตอนนี้ทีมก็อยู่ที่วัดบ้านทรายงามตำบลคำเขื่อนแก้วตำบลกุดกุมอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับซึ่งตรงที่บ้านทรายงามแห่งนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและเป็นจุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีนายกเศรษฐาทวีสินจะลงพื้นที่เพื่อมาพบประชาชนและมอบถุงยังชีพและฟางแก่ประชาชนที่เป็นเกษตรกรในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันนี้ครับ สำหรับที่บ้านทรายงามแห่งนี้มีครัวเรือนอาศัยอยู่กว่า 200 ครัวเรือนซึ่งในฤดูฝนจะประสบปัญหาน้ำชีเอ่อล้นเข้าหมู่บ้านเป็นประจำทุกปีขณะนี้ปริมาณน้ำเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านสูงกว่า 50 เซนติเมตร เป็นระยะทางประมาณกว่า 4 กิโลเมตรทำให้ตอนนี้รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านได้เพราะกระแสน้ำไหลเชี่ยวแรงตอนนี้ประชาชนต้องใช้รถที่ทางราชการสนับสนุนเพื่อเดินทางระหว่างบ้านทรายงามและโรงเรียนบ้านกุดกุงซึ่งมีทั้งรถทหารและรถกระบะยกสูงและในตอนนี้ครับผมก็อยู่กับนายสำราญหัวดอนผู้ใหญ่บ้านบ้านทรายงามเดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวกับปัญหาในพื้นที่และแนวทางการแก้ไขที่จะนำเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีในช่วง 10 โมงวันนี้ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่บ้านครับ ครับสำหรับที่บ้านทรายงามแห่งนี้เนี่ยปัญหาที่ได้รับตอนนี้คือยังไงบ้างครับ
พี่น้องถูก น้ำท่วมครับน้ำชีเอ่อล้นมาท่วมพี่น้องชาวบ้านไทรงามหลัง203ครัวเรือน ถูกตัดขาดมา3เกือบอาทิตย์แล้วครับ ถึงอาทิตย์แล้วเกือบตัดขาดจากโลกภายนอกครับท่าน พี่น้องติดเกาะอยู่ที่นูนบ้านไทรงามท่าน ครับท่าน
แล้วตอนนี้แนวทางการช่วยเหลือเบื้องต้นของประชาชนเป็นยังไงบ้างครับ
หน่วยงานราชการช่วยเหลือทุกภาคส่วนครับ ที่ ต้องการความช่วยเหลือเป็นเบื้องต้นนี่แก้ปัญหาแบบยั่งยืน ขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานราชการหรือรัฐบาลจากให้ทางรัฐบาลนี่ยกระดับให้ถนนสูงขึ้นประมาณ80 เซนถึง1 เมตรครับเพื่อทางแก้ปัญหาไม่ได้เดินสัญจรไปมาเข้าออกสะดวกครับท่านไม่ได้ใช้เรือไม่ได้ใช้รถทหารยกสูงท่าน ถ้าแก้ปัญหา อย่างเร่งด่วนก็ขอทางยกระดับ80 เซนถึง1 เมตรครับ ประมาณ4 โลครึ่งครับท่าน
แล้วสำหรับในพื้นที่เนี่ยเห็นว่า พื้นที่การเกษตรของหมู่บ้านได้รับผลกระทบมากน้อยยังไงบ้างครับตอนนี้
ประมาณครัวเรือนที่กระทบ ประมาณ226ครัวเรือนเนื้อที่ประมาณเกษตร 2,887 ไร่ครับนี่พื้นที่การเกษตรเสียหายครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกเชษฐาทวีสินครับที่มาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องชาวบ้านไทรงามครับขอขอบคุณมากครับท่านนายกครับ
ครับแล้วในช่วงประมาณ 10 นาฬิกาที่จะถึงเนี่ยครับทางผู้ใหญ่บ้านมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่จะนำเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรียังไงบ้างครับ
มี2โครงการครับอยากได้ถนนยกระดับประมาณ80เซนถึง1เมตรครับยกระดับประมาณ4โลเศษ ครับโครงการที่2อยากได้สะพานข้ามแม่น้ำชีครับเพื่อสัญจรไปมาให้สะดวก ขนถ่ายสินค้าการเกษตรครับสองฝากฝั่งครับที่จังหวัด ยโสถึงจังหวัด ร้อยเอ็ดครับมันติดกันแม่น้ำชีขวางกั้นครับเดินสัญจรไปมาไม่สะดวกครับอยากได้สะพานแม่น้ำชีครับท่าน
ถ้าเกิดได้ถนนเส้นนี้ที่ขอไปมาเนี่ยมันจะช่วยให้การเดินทางสะดวกขึ้นขนาดไหนครับ
สะดวกขึ้นครับตามหลักตัดขาดแทบทุกปีครับน้ำท่วมซ้ำซากแทบทุกปีอาศัยเรือครับถ้าได้ถนนยกระดับประมาณ80เซนถึง1เมตรนี่พี่น้องก็สัญจรไปมาสะดวกท่าน
ครับถ้าอยากจะได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมนอกจากที่จะเสนอไปเนี่ยอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
การฟื้นฟูหลังจากน้ำลดอยากให้ทางรัฐบาลช่วยเหลือ ฟื้นฟูการทุกอย่างนะครับ อยากได้หลังจากน้ำลดบ้านไทรงามนี่อาชีพเสริม คือทำนาปังอยากได้พันธุ์ข้าวครับอยากพันธุ์ข้าวทำนาปังการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรก็เป็นเป็ดไข่ไก่ไข่ก็ดีครับหลังจากน้ำลดฟื้นฟูครับให้พี่น้องบ้านไทรงามครับทั้ง233ครัวเรือนครับ
โอเคครับถ้างั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านมากนะครับ ครับแล้วสำหรับหลังจากนี้ข้อมูลของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะลงพื้นที่มายังวัดบ้านไทรงามแห่งนี้ทีมข่าวก็จะติดตามและนำรวบรวมมานำเสนอให้แก่ผู้ชมทุกท่านต่อไปครับตอนนี้ขอส่งคุณผู้ชมกลับไปยังสถานีครับ